ครับผมก็ มาเจอกันอีกคลิปนะฮะกับ Vector Optics ที่สนามหนองกระจงนะครับ วันนี้ก็เอาเจ้ากล้องตัวท็อปจากแบรนด์ Vector Optics มา ลองยิงดูนะฮะ วันนี้เอาเป็นรุ่น Continental นะฮะกำลังขยาย 5 เท่าถึง 30 เท่านะครับ หน้าเลนส์ 56 มิลก็จะเป็นหน้าเลนส์ขนาดมาตรฐานสำหรับยิงระยะไกลหลายระยะเขาก็จะใช้หน้าเลนส์ประมาณ 56 มิลนี้กัน ก็สำหรับตัวนี้นะฮะก็ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็มีทั้งไฟมี sight parallax นะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้มีตัว Set Zero Stop มาให้ในตัว แล้วก็มีตัวนับรอบมาให้ด้วยนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ไม่อยากจะได้ตัวนับรอบ ของตัวนี้เขาก็จะให้ฝาสำรองมาให้อีกอันหนึ่งที่จะเอาตัวนับรอบออกไปนะฮะก็อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของ แต่ละคนนะครับ เอาวันนี้ก็เอามาติดกับเจ้า Remington 700 นะฮะ .308 ครับ และตัวนี้นะฮะก็จะมาพร้อมกับเส้นเล็ง MBR นะฮะก็จะเป็นเส้นเล็งยิงเผื่อ ระยะค่อนข้างไกลเลยฮะตัวนี้จะมีเส้นเล็งเผื่อมามากถึง 25 M หลาเลยนะฮะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และเดี๋ยวเราไปดูตัวเส้นเล็งนะฮะแล้วดูตัว เลนส์ว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัว trigger cam มาดูนะฮะว่ากำลังขยาย 5 เท่า ถึง 30 เท่า มันจะเป็นยังไงถ้า 5 เท่าตัวนี้มันเป็นเส้นเล็งขยายตามนะฮะถ้า 5 เท่าเส้นเล็งมันก็จะหดเล็กลงมา เมื่อเราถ้าเราใช้คู่กับไฟมันก็จะเหมือนเป็น red dot ไปในตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับผม ครับผมและหลังจากที่ลองยิงมานะฮะ ตัวเนี้ยที่ระยะ 100 เมตรอ่ะผมไม่ได้ใช้กำลังขยายสูงสุดนะผมจะใช้กำลังขยายที่ประมาณ 24-25 เท่านะครับ ก็ตัวเลนส์น่ะค่อนข้างคมชัดแล้วก็เรื่อง ความ และก็เรื่องความม่วงของขอบนะฮะก็ยังพอมีบ้างนิดหน่อยครับ แล้วเมื่อกี้ได้ลองปรับกำลังขยายไปที่ 5 เท่านะครับ ก็ จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดเสียจุดหนึ่งนะฮะ 5 เท่าอ่ะเส้นเล็งอ่ะมันค่อนข้างบางและไฟตัวเนี้ย มันไม่ค่อยสว่างตัวนี้ก็อาจจะยังเป็นข้อเสียจุดหนึ่งถ้าเราใช้กำลังขยายน้อยๆนะฮะเราอาจจะไม่เห็นเส้นเล็งได้ครับ แต่ว่า ถ้าเรายิงระยะไกลๆอย่างใช้ 16 เท่าถึง 30 เท่าอะฮะตัวไฟอ่ะก็จะขึ้นมาเห็น ให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าไม่ได้สว่างมากครับส่วนถ้าเราปรับกำลังขยายไปที่ 30 เท่านะฮะตัวนี้มิลาดก็ เริ่มขึ้นมาแล้วให้เราเห็นชัดขึ้นแล้วก็ขอบม่วงของภาพอ่ะมันก็จะเห็นชัดขึ้นแบบ เห็นเลยครับจากแค่ 25 เท่าไปถึง 30 เท่าอะครับ นานๆทีนะฮะเราถึงจะใช้กำลังขยายให้มันสูงถึง 30 เท่าเพราะว่า มันค่อนข้างเล็งยากพอกำลังขยายเยอะๆผมว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเวลาเส้นเล็งมันขยับไปขยับมาฮะ เราปรับมาใช้ประมาณกำลังขยาย 25 เท่าอะเราจะยิงสบายกว่า ครับ ซึ่งโดยรวมนะฮะตัวกล้องตัวนี้ ถ้ายิงระยะ 100 400 500อ่ะผมว่า ใช้งานได้สบายเลยฮะ ติดกับ 308อ่ะ ไม่มีห่วงเลยครับยิงได้สบายๆครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของตัวงานนะฮะผมว่าทำมาไม่แพ้กล้องแบรนด์ดังๆเลยครับผมตัวนี้ก็อาจจะต้องลองเข้ามาดูกันหน้างานนะฮะว่า ชอบหรือไม่ชอบกันครับถ้าใครสนใจอยากมาดูก็มาดูได้นะครับที่ Outdoor Vision ครับ